ตำรวจช้างเผือกเปิดศูนย์บริการตู้ยามชุมชน อำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชน ผู้ว่าลงพื้นที่ดอยหล่อ มอบนโยบายให้หน่วยงานราชการ BOI จัดกิจกรรมพบปะนักลงทุนต่างชาติ เพื่ออำนวยความสะดวกการลงทุนในไทย สำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์จัดสัมมนาเชื่อมโยงทุกภาคส่วนราชการเพื่อบริการประชาชน
สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญร่วมประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวย อักษรขอทอ ขับรถทั่วไทย ปลอดภัยทุกเส้นทาง
ขับรถทั่วไทยปลอดภัยทุกเส้นทาง เชิญชวนทุกท่านร่วมประมูลป้ายทะเบียนรถเลขสวยเลขมงคล 30 ถึง 31 สิงหาคมนี้ที่โรงแรมดีเอ็มเพรสเชียงใหม่
ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติเอ็มเพรส โรงแรมดิเอ็มเพรสเชียงใหม่ รายได้นำเข้ากองทุนเพื่อความปลอดภัย ในการใช้รถใช้ถนน ห้ามพลาด ใช้ป้ายประมูล เพิ่มพูนความรุ่งเรือง สอบถาม 053 278 265 และ 081 721 7999
สนับสนุนโดยเครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว 4 ขั้นตอนจากเกาหลี เมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการข่าวท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 9 แห่งนี้นะครับวันนี้วันศุกร์ที่ 22 สิงหาคม 2557 ซึ่งก็เป็นประจำแบบนี้ทุกวันนะครับทางทีมข่าวของ LC Cable TV เราก็จะมีข่าวท้องถิ่นในรอบพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่มาให้ท่านผู้ชมนั้นได้ติดตามกันเช่นเคยครับวันนี้มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกนะครับก็ได้เปิดศูนย์บริการตู้ยามชุมชนเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกและรักษาความปลอดภัยให้กับประชาชนครับ เมื่อเช้าวันนี้นะครับที่บริเวณด้านหน้าสถานีขนส่งช้างเผือกก็ได้มีพิธีการเปิดสถานีตำรวจชุมชนหรือโคบังนะครับเพื่อเป็นการปรับปรุงพัฒนาระบบตู้ยามตำรวจในพื้นที่ต่างๆโดยได้นำเอาคุณลักษณะของระบบตู้ยามตำรวจชุมชนโคบังของตำรวจในประเทศญี่ปุ่นนะครับมาเป็นแบบตู้ยามของประเทศไทยโดยในพิธีเปิดนะครับก็มีพันตำรวจเอกดุลเดชาอาชวะสมิตกูลผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรช้างเผือกเป็นผู้กล่าวรายงานนะครับและก็มีพลตำรวจตรีธนิตศักดิ์ธีรสวัสดิ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 5 นะครับก็มาเป็นประธานในการเปิดสถานีตำรวจชุมชนช้างเผือกภายในงานนะครับก็มีการมอบโล่เกียรติคุณให้กับหน่วยงานหลากหลายภาคส่วนนะครับที่ได้มีการสนับสนุนการจัดสร้างตู้ยามชุมชน ในงานก็มีกิจกรรมการแสดงฟ้อนรำการจัดโชว์มวยไทยและวงดุริยางค์จากโรงเรียนเทพประดินนะครับสถานีตำรวจชุมชนช้างเผือกนั้นก็ตั้งอยู่บริเวณช่วงหัวมุมตึกนะครับบริเวณสถานีขนส่งในชุมชนช้างเผือกโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับคอยยืนปฏิบัติหน้าที่ที่บริเวณหน้าสถานีนะครับเพื่อคอยสอดส่องดูแลการก่ออาชญากรรมการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนและคอยให้คำแนะนำกับนักท่องเที่ยวนะครับรวมไปถึงการตรวจเยี่ยมเพื่อพบปะประชาชนในพื้นที่ตลอดจนการจับกุมผู้ที่กระทำผิดในพื้นที่ที่รับผิดชอบครับ
สงค์ของการตั้งสถานีตำรวจชุมชน หรือที่เรียกง่าย ๆ ว่าตู้ยามโคบังนะครับ ก็เป็นนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ที่จะเพิ่มประสิทธิภาพในการ ป้องกันและปราบปรามนะครับ ปัญหาอาชญากรรมยาเสพติดจราจรและการบริการอื่น ๆ ให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชุมชนต่างๆ ที่หนาแน่นนะครับ ซึ่งสถานีตำรวจชุมชนโคบังแห่งนี้เนี่ยวันนี้ก็ทาง ตำรวจภูธรช้างเผือกโรงพักช้างเผือกก็ได้ดำริพิจารณาว่าจุดนี้เป็นจุดที่เหมาะสมนะครับ ซึ่งท่านรองผู้การท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่ก็เห็นว่าเหมาะสมนะครับ ก็ได้พิจารณาถึงหลักเกณฑ์หลักการต่างๆ ตามที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนด ไม่ว่าจะเรื่องของ ความหนาแน่นของชุมชน ในเรื่องของความใกล้ไกลของสถานีแม่กับสถานีลูก และรวมทั้งกิจกรรมต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในรอบๆบริเวณ รวมทั้งปัญหาสถิติคดีต่างๆ ที่เกิดขึ้นมากมายนะครับ ก็นำมาพิจารณาจัดตั้งเป็นสถานีตำรวจชุมชนโคบังช้างเผือกตำบลช้างเผือกขึ้นณที่แห่งนี้ ซึ่งก็จะมีการเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการมากยิ่งขึ้น ในเรื่องของการรับแจ้งความ โดยไม่ต้องไปแจ้งที่สถานีตำรวจแม่นะครับ ก็สามารถแจ้งความที่นี่ได้เลยในสถานีตำรวจย่อยแห่งนี้นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่บริการ รองรับนะครับ เป็นนายตำรวจเป็นระดับชั้นสัญญาบัตรเป็นผู้ควบคุม จากเดิมเนี่ยเราไม่มีชั้นสัญญาบัตรณวันนี้เรามีชั้นสัญญาบัตรแล้วจากเดิมเมื่อก่อนเรามีแค่เพียงเจ้าหน้าที่ตำรวจมาแวะเวียนนะครับ เพราะเดิมเนี่ยเป็นที่ตั้งของตู้ยาม มีตำรวจประจำอยู่เพียงนายเดียวนะครับ แล้วก็จะมีสายตรวจมาแวะเวียน สายตรวจรถยนต์สายตรวจรถจักรยานยนต์แวะเวียน แต่ณบัดนี้เนี่ยจะไม่มีการแวะเวียนจะมีรถยนต์ มีรถจักรยานยนต์ และมีกำลังตำรวจ รวมทั้งกำลังของพี่น้องตำรวจอาสามาร่วมประจำด้วยเพิ่มมากขึ้น ณวันนี้ผมก็ทราบว่ามีตำรวจอาสาที่นี่ประจำอยู่นี่ถึง 25 ท่านด้วยกัน ก็ตรงนี้ก็จะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้องชุมชนแห่งนี้ รวมทั้งเพิ่มประสิทธิภาพในการ ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมยาเสพติดแถวนี้ให้ลดน้อยลงไปด้วยครับ
แล้วจะมีเป้าหมายฮะเป้าหมายในเรื่อง
เป้าหมายก็เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการให้บริการนะครับ แล้วก็ดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของพี่น้อง
แล้วมีกี่ที่ครับตอนนี้
ก็ตรงนี้เนี่ยเป็นโครงการระยะที่2นะครับ เดิมทีเดียวตำรวจภูธรจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยเราให้ทุกสถานีจัดตั้งนะครับ ในทุกโรงพักด้วย แต่ในเบื้องต้นเนี่ยระยะที่1เนี่ยเราให้ทางช้างเมืองเชียงใหม่เริ่มดำเนินการก่อนนะครับ อันนี้เป็นระยะที่2ก็ให้ทางตำรวจช้างเผือกพิจารณาก็พิจารณาถึงที่แห่งนี้ที่จะเป็น ตู้ยามแห่งที่2ของเชียงใหม่
แล้วในส่วนของทางครอบคลุมถึงภาค 5พื้นที่
ทั้งภาค 5เนี่ยเรากำหนดให้ทุกจังหวัด โดยกำหนดให้ทุกจังหวัดเนี่ยพิจารณาจากสถานีตำรวจเมืองของทุกจังหวัดเนี่ย ไปจัดตั้งสถานีตำรวจชุมชนแห่งนี้ เมือง 1แห่ง ต่อ1สถานี แล้วก็ค่อยๆเพิ่มระยะที่2ระยะที่3ก็เดี๋ยวระยะที่2จังหวัดอื่นๆก็ มีการจัดตั้งเช่นเดียวกันเหมือนกับที่ช้างเผือกครับ
ขอบคุณมากครับ
ที่อำเภอดอยหล่อนะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้ลงพื้นที่มอบนโยบายในการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการครับ
อีก ก็ต้องไปที่อื่น ซึ่งที่นั้นอาจจะไม่สบาย
นายสุริยะประสาทบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ได้เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่ตรวจเยี่ยมในเขตพื้นที่ของอำเภอดอยหล่อนะครับและได้พบปะพร้อมกับมอบนโยบายแนวทางหน้าที่ของข้าราชการแก่นายอำเภอนะครับหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและอีกหลายภาคส่วนนะครับในเขตพื้นที่เพื่อให้รับทราบปัญหาความต้องการของราษฎรพร้อมกับหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็บอกว่านโยบายการทำงานของจังหวัดนะครับเรื่องแรกก็จะมีการเน้นรักษาทรัพยากรป่าไม้เพราะว่าปัจจุบันพื้นที่ป่าไม้ของจังหวัดเชียงใหม่ลดลงเกือบ 10% นะครับเมื่อเทียบจากปีพุทธศักราช 2552 ล่าสุดเมื่อปี 2556 นะครับก็พบว่าจังหวัดเชียงใหม่นั้นมีพื้นที่ป่าคิดเป็นสัดส่วน 68% เท่านั้นดังนั้นจังหวัดเชียงใหม่จึงได้ให้ความสำคัญกับเรื่องป่าไม้รวมถึงการขอคืนพื้นที่ที่ถูกบุกรุกนะครับและยังสนับสนุนโครงการปลูกป่าฟื้นฟูป่าต้นน้ำโครงการประชาอาสาปลูกป่า 800 ล้านกล้า 80 พรรษามหาราชินีนะครับปลูกป่าทดแทนพื้นที่ที่เสียหายและเพิ่มพื้นที่ป่าในจังหวัดเชียงใหม่ให้มากขึ้นรวมถึงการแก้ไขปัญหาหมอกควันด้วยนะครับเพราะว่าจังหวัดเชียงใหม่ถือว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญแต่ว่าปัจจุบันนั้นปัญหาหมอกควันไฟป่าก็ยังคงเกิดขึ้นทำให้ประชาชนนั้นเป็นโรคเกี่ยวกับทางเดินหายใจและทำให้สภาพอากาศนั้นไม่บริสุทธิ์นะครับส่วนอีกด้านหนึ่งนะครับก็มีการแก้ไขปัญหาด้านยาเสพติดในหมู่บ้านชุมชนเนื่องจากปัจจุบันนะครับปัญหาเรื่องยาเสพติดนั้นก็มีเพิ่มมากขึ้นจนส่งผลกระทบต่อตนเองครอบครัวและบุคคลรอบข้างก็เป็นเหตุที่ทำให้เกิดปัญหาอาชญากรรมได้นะครับและช่วยกันติดตามคนที่เสพนั้นนำตัวไปบำบัดและมีการจัดการฝึกอาชีพให้กับคนที่บำบัดแล้วนะครับและจะมีการติดตามผลอย่างเคร่งครัดและเรื่องสุดท้ายนะครับก็เป็นเรื่องของการเมืองการปกครองที่จะทำให้สังคมนั้นเกิดความปรองดองสมานฉันท์และสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนนะครับก็ต้องมีการปกป้องสถาบันสำคัญของชาติเพื่อให้เกิดความสงบความสันติและความสามัคคีต่อไปครับ คณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะครับได้จัดกิจกรรมพบปะนักลงทุนต่างประเทศนะครับเพื่อเป็นการดูแลและอำนวยความสะดวกแก่นักลงทุนในภูมิภาคครับ ที่ห้องประชุมโรงแรม The Empress นะครับก็ได้มีการจัดกิจกรรมผู้บริหารพบปะนักลงทุนจากต่างประเทศนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นต่อนักลงทุน ว่าทางสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนนั้น จะมีการดูแลนักลงทุนตั้งแต่ก่อนและหลังการลงทุนนะครับโดยเฉพาะการลงทุนจากต่างประเทศ เนื่องจากในด้านของขนบธรรมเนียมประเพณีนะครับของแต่ละท้องถิ่นนั้นก็มีความแตกต่างกัน ซึ่งอาจจะสร้างความไม่เข้าใจในการติดต่อประสานงานกันนะครับแต่อย่างไรก็ตามทางศูนย์เศรษฐกิจการลงทุนภาคที่1นะครับก็มีความตั้งใจที่จะกำจัดปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับการลงทุนในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบนะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและพร้อมที่จะอำนวยความสะดวกในการติดต่อธุรกิจกับนักลงทุนชาวต่างชาติ ที่จะหันมาเลือกประเทศไทยเป็นเป้าหมายในการลงทุนนะครับรวมถึงการให้ความรู้และข้อมูลแก่นักลงทุนชาวต่างชาติ โดยเฉพาะปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะ รวมทั้งการแลกเปลี่ยนความคิดกับนักลงทุนชาวต่างชาติโดยตรง เกี่ยวกับนโยบายและการใช้สิทธิประโยชน์ของ BOI นะครับและช่วยสร้างความมั่นใจในการลงทุนในระดับประเทศได้ดียิ่งขึ้น ซึ่งทาง BOI ก็พร้อมที่จะอำนวยความสะดวก และสนับสนุนการลงทุนจากนักลงทุนชาวต่างชาติอย่างเต็มที่ครับ
It also requires some legal
สำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับได้จัดการสัมมนา EGA Roadshow รัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับเพื่อเป็นการเชื่อมโยงทุกภาคส่วนราชการในการให้บริการกับประชาชนครับ ที่โรงแรม The Empress นะครับสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์หรือ EGA หน่วยงานภายใต้การกำกับดูแลของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารนะครับโดยมีนายเจริญฤทธิ์สงวนสัตว์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ให้เกียรติมาเป็นประธานในการเปิดงานนะครับ EGA ก็มีภารกิจสำคัญอยู่ 4 ประการด้วยกันนะครับนั่นก็คือการพัฒนาการบริหารจัดการและการให้บริการโครงสร้างพื้นฐานสารสนเทศ ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับศึกษาวิจัยพัฒนาและเสนอแนะแนวทางด้านรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ให้คำปรึกษาบริการด้านวิชาการ และการบริหารจัดการโครงการด้านเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับและการสื่อสารในส่วนที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์รวมถึงการจัดอบรมเพื่อยกระดับทักษะความรู้ความสามารถ ตลอดจนสามารถเผยแพร่ข้อมูลที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อตอกย้ำความสำคัญของการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาปรับใช้ในกระบวนการทำงานของหน่วยงานภาครัฐและนำมาพัฒนาเป็นงานบริการแก่ประชาชนเพื่อสร้างการรับรู้และความเข้าใจในบทบาทภารกิจของสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์นะครับและเพื่อเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์และให้ความรู้เกี่ยวกับการบริการต่างๆของ
ราชการจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
EGA นอกจากนี้ก็เพื่อให้หน่วยงานภาครัฐที่ต้องการใช้บริการของ GEA Counter Service คอยบริการให้คำปรึกษาแก่หน่วยงานภาครัฐและรับแจ้งความต้องการเปิดใช้บริการทุก service ของ EGA นะครับเพื่อเป็นการนำร่องของบริการต่างๆสู่ส่วนราชการระดับภูมิภาคต่อไปครับ
ก็ได้ให้เกียรติมาร่วมงานกับเราแล้วก็จะร่วมเสวนากัน ในช่วงบ่ายด้วยนะคะ การเข้าถึงข้อมูลค่ะ
ข่าวท้องถิ่นเพื่อคนท้องถิ่นทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 9 แห่งนี้นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนรายการ เครื่องสำอาง 4W Solution นวัตกรรมใหม่ในการบำรุงรักษาผิว 4 ขั้นตอน และเมล็ดพันธุ์ฮอกเก็ตนามู ลดอนุมูลอิสระส่วนเกิน และยับยั้งไขมันส่วนเกินในตับ ก็เป็น 2 ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากประเทศเกาหลีนะครับ คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นภายในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ได้ทางสถานีโทรทัศน์ LC Cable TV ช่อง 9 แห่งนี้นะครับ ได้เป็นประจำแบบนี้ทุกวัน หากพลาดชมสามารถไปติดตามรับชมย้อนหลังได้ที่ Facebook/LC เชียงใหม่ และทาง www.lccabletv.com นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชม ผมและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีครับ